รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า พริกไทยตาไร่ทิพย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้าน DW Dessert Warehouse ยินดีต้อนรับนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะคะกับเถ้าแก่สาขาใหม่ขอให้รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงค่ะ
สาธุสาธุสาธุ ไหนไหนจอยก็มาทั้งที เราจัดเมนูสุดพิเศษตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
ค่ะ
เป็นทาร์ตตัวนี้เลยครับ
อืม
Mango Cherry เอางี้ดีกว่าให้เด็กๆที่มาทำงานใหม่ดูแลจอยแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับผมครับ
นี่ครับผม
โอ๊ยตายแล้วพนักงานน่ารักมากเลยอ่ะต้อนรับแขกรับ
พี่ครับผม
ใช่ครับ
เชิญของเราในวันนี้ค่ะ
ครับ แนะนำเลยครับน้องเก้าจิรายุนั่นเอง
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชม
ับ
ครับผม
ด้วยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ นี่ครับ ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ emquatier นะครับซึ่งอยู่ในโครงการของ
ค่ะ
The M District นั่นเองครับ ที่นี่ก็จะรวมแบรนด์ชั้นนำ
ค่ะ
จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งร้านอาหารร้านขนมที่แบบดังๆ ทุกที่เลยและพลาดไม่ได้เด็ดขาด
จริง
ร้านขนมอย่าง DW Dessert Warehouse ก็ต้องมีด้วย
น้องก้าวพี่เต๋อเขาแบบบังคับให้น้องก้าวมาช่วยงานใช่ไหมอ่ะ
อ๋อก็นิดหน่อยครับเขาบอกว่าได้กินขนมฟรีอะไรเงี้ยครับผมก็โอเคเลยครับไม่มีตังค์ให้ด้วยครับใช่
ซึ่งคุ้มมากครับผม
จริงอ่ะโอ้ใช้น้องอะไรแล้วเมนูนี้คืออะไรยังไงเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นี่ อันนี้คือ mango cherry ครับ คือจะเป็นทาร์ตมะม่วงนะครับ
ฮะ
ข้างล่างจะเป็นมะม่วงแล้วข้างบนก็จะเป็นเยลลี่แล้วก็มีเชอร์รี่ครอบอยู่ด้านในด้วย
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่ที่เด็ดที่สุดคือจะเป็นพวกบาร์ พวกบาร์คือด้านล่างครับ
อ๋อ
ที่จะมีแค่ที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
เป็นไง กินได้เลย กินได้เลย
อร่อยอ่ะ มันจะเหมือนเปรี้ยวๆมะม่วงเป็นฐานเนาะ
เป็นไง ถามก้าวดีกว่าว่าปกติแล้วก้าวได้มีโอกาสมาเดินที่ emquatier บ่อยไหม
เพิ่งเคยมาครั้งเดียวครับเป็นแบบว่ามาเดินเล่นเดินดูของอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าตามใน IG ตามในโซเชียลต้องบอกว่าอยากพาไปร้านหนึ่งค่ะ ดังมากๆ คนต่อคิวเยอะสุดๆเลยร้าน hotstar ไปค่ะน้องก้าวไป
ครับ
อืมได้เลยครับผมอ๋อแล้ว
ไป
อยากทานอะไรอีกไหมครับ
ผมไม่ต้องขายของแล้วเหรอครับผม
เอางี้เดี๋ยวก้าวมาขายต่อถึงสัก 4-5 ทุ่ม
เตอหยุดหยุดหยุดใส่น้องอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ล้อเล่นแหมใครจะไปใช้เล่าไป hotstar ไป
พี่วันนี้ผมทำโอทีด้วยนะครับผม
เออ
ทำด้วยเดี๋ยวพี่ให้กินขนมอีกชิ้นหนึ่ง
ค่าตัวถูกมากเลย
ช่วงเช้ายังแม่อ๋อ เย้ถึงคิวแล้ว
เฮ้ยขอบคุณที่ต่อคิวให้นะ ไม่ได้แซงนะคะ ให้เต๋อต่อให้
เย้
อยู่ตรงไหนมาทำไมตอนต่อคิวไม่มาต่อด้วยกันแล้ว
แล้วก็ให้เต๋อมายืนรอไงมันเมื่อยคิวเขายาวมากเลยดูสิ
เหรอ แต่ดูคนก่อนคือนี่เป็นร้านที่ดังมากอร่อยมากแล้วก็ขายดีมากด้วย
นี่ขนาดเช้าๆนะ อันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำก่อนเลยคุณ
สวัสดีครับ
ครับผม
ป้องค่ะ
ร้านนี่คนเยอะมากเลยนะครับ
มากเลยครับ
ผมได้ยินมาว่าเป็นร้าน
ใช่ครับ
hotstar ร้านแรกในประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่ครับที่นี่คือร้าน hotstar ร้านแรกในประเทศไทยเลยครับ เปิดที่ emquatier ชั้น B ครั้งนี้ครั้งแรกเลยครับ
ค่ะ
ก็ร้านนี้เป็นร้านอันดับหนึ่งของไต้หวันมีชื่อเสียงมา 20 กว่าปีแล้ว
แล้วจุดเด่นของเราคืออะไรบ้างแล้วรสเด็ดที่แบบที่คนเขามาซื้อกันเยอะๆคืออะไรครับ
ก็ต้องเมนูแนะนำนี้เลยครับผมเป็นไก่ทอดนะครับผม XXL เรามี 2รสด้วยกันนะครับนี่ให้คุณเต๋อดู
ครับผม ครับ โอ้โห นี่ครับโอ้ยนี่ครับขออนุญาตนะฮะ
นะครับก็จะ
โอ้ อันนี้คือ
ใช่ ใช่นี่คือเมนูเด็ด signature ของเราเลยคือไก่ทอด
ค่ะ
XXL นะครับผมใหญ่เท่าหน้าเลย
ค่ะ
นะครับผมมี 2รสมีรส
ไหนน้องเก้า
นะครับใหญ่เท่าหน้าจริงๆครับ
original กับรส spicy
อันนี้เป็น spicy ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องทานคู่กันกับ Hot Star Lemonade ครับผมอันนี้
คือยังไงมันจะได้ตัด
กินแล้วมันชื่นใจครับ
โอ้โห
ชื่นใจมากนอกจากเมนูเด็ดของเรานะครับที่เป็น XXL เราก็มีไก่ทอด Chicken Bite นะครับผมเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่ามี QQ Squid นะครับเป็นปลาหมึกทอดกรุบกรอบ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็เป็นปลาหมึกซื่อหลินที่มีรสพริกเกลือ
อยากทานแล้วว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมตรงนู้นแล้วกันนะคะ
ได้ครับยินดีเลยครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณป้องมากๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
ใหญ่เบ้อเร่อเทอ
ย จริงเขาบอกว่าใหญ่เท่าหน้าเท่าจริงๆนะ
ไก่ รสชาตินี่แบบว่าดีด้วยนะแบบอร่อยด้วยครับมันกรอบ
เนาะคือแป้ง เขากรอบแล้วมีรสชาติเนื้อไก่ก็แบบนุ่มมากเลยอ่ะ
คือน้องก็จะมีความแบบเหมือนเค็มๆกรอบๆมันๆยิ่งกินร้อนๆนะยิ่งอร่อยมาก
สไปซี่เขาก็เผ็ดเหมือนกันนะคือผงพริกเขาว่ามันก็จะมีความแบบเผ็ดๆเนาะ
เหรอ
ครับผม
อืม
เผ็ดใช่ไหม
ใช่
ในฐานะที่เราเป็นสุภาพบุรุษและเป็น gentleman ก้าวดูตัวอย่างพี่ไว้นะก้าวยังเด็กอยู่จอยเผ็ดปุ๊บ Terchantavit ทำยังไง นี่ครับ
โอ้โห
ซึ่งปกติเต๋อไม่ใช่สุภาพบุรุษค่ะ
เอาเหรอครับผม
เธออย่าพูดอย่างนั้นสิเขากำลังเรียนรู้อยู่นี่เราถือให้เขาเห็น
ขอถือก่อน
โอ้ถือของให้ผู้หญิงด้วยกินไหมกินไหมพี่กินไหม
ไหม อร่อย กินหน่อย
อืม ได้ดื่มน้ำแร่แล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นเลยอะหายเผ็ดด้วย
ใช่ไหมอ่ะ
เต๋อเดี๋ยวตะกี้ไก่ของเราปะว่า
ก้าวกิน
ก้าวรสเดียวกับเรา
คามือเลยพี่
นิสัยไม่ดีเลยอะไปซื้อมาใหม่เลยไปต่อคิวใหม่
พี่กินแน่นอน หลุด ไม่เหลือแล้ว
นานนะ
เอายึดเลยยึดเลยทำโทษ
เดี๋ยวอันนี้คือไม่เกี่ยว
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับซอฟต์ครีมรังผึ้งจากเกาหลี แล้วไปชิมราดหน้าคะน้าฮ่องกงจัดเต็มซีฟู้ดตัวโตๆห้ามพลาดเลยนะคะ ร่วมเช็คอินโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
โอ้ย
ซอฟทีสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับคุณจอยคุณ
ะโอ้
ครับ
เต๋อครับดีใจมากครับ
ยน่าทานมากเลยอ่ะ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมสั่งเลยแล้วกันนะครับขอเป็น Honey Chip แล้วก็
ได้ครับ
Magic Lamp 2ที่ครับผม
ได้ครับผม
บอกคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะครับว่าตอนนี้นะครับพามาที่ร้าน
ค่ะ
Soft Tree ซึ่งเป็นร้านไอศครีมนมวัวออร์แกนิกที่แบบนำเข้ามาจากเกาหลีนะ
ครับ นะครับ
แต่รวงผึ้งดูน่าทานมากเลยอ่ะ
โอ้ยหอมด้วย
ใช่ครับตัวรวงผึ้งนี้นะครับเป็นตัวนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับเป็นออร์แกนิกนะครับเนื่องจากว่าเราไม่มีสารพาราฟินเลยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นรวงผึ้งที่ทานได้ทั้งรวงเราเน้นถึงเรื่อง
ค่ะ
healthy นะครับแล้วส่วนที่ตัวที่อร่อยที่สุดของเราก็คือนมออร์แกนิกนะครับที่นำ
ฮะ
ค่ะ
เข้าจากประเทศเกาหลีซึ่งครีม soft serve ของเราจะเป็นลักษณะพิเศษมากๆของซอฟทีนะครับ
เป็นไง
เป็นไงครับผม
อื ม
เมนูนี้เป็น signature เราเรียกว่า Wow Honey Chip นะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากในของโซเชียลของเรานะครับผม
โอ้ จะบอกว่ากินแล้วว้าวจริงๆค่ะ
เดี๋ยวให้คุณเต๋อลองอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เรียกว่า
ครับ นี่มาแล้ว
Magic Lamp นะครับ
นี่ไง
ไอศครีมนมออร์แกนิกของเรานะครับทานกับตัวโคนหรือเป็น
ครับ
cup ก็ได้แล้วเราก็จะใส่พวกคาราเมลเข้าไปด้วยนะครับก็จะเป็นผงที่เราทำขึ้นมาเป็น Secret Recipe ของซอฟทีที่ทำมาจากพวกอัลมอนด์และตระกูลถั่วต่างๆนี่นะครับผมได้แล้วครับผมเชิญครับ
อืม อื ม
โอ้โห
ได้ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
น่าทานจังเลยอ่ะไม่เคยทานเมนูนี้เลยอ่ะ
ได้ครับ
น่ารักเนอะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ผมสั่งเมนูพิเศษของร้านมาให้พี่เต๋อพี่จอยนะ
โอ้โห
โอ้นี่คือสั่งให้เลยเหรอ
ครับ อันนี้เป็นเมนูแนะนำของร้านนะครับ
อะไรครับนั่นน่ะ
ค่ะร้านหน้าคะน้าฮ่องกงเจ้าทะเลเส้นใหญ่กรอบค่ะคือไม่อยากจะอวดมากนะดูกุ้งดิ
โอ้โห กุ้งใหญ่มากเลยอ่ะ
คือตัวใหญ่มากนี่คือร้านอะไรคะน้องก้าวที่น้องก้าว
จริงครับใหญ่ ครับ
ครับ
สั่งอาหารให้พวกพี่
นี่
อันนี้คือร้าน
แล้วอะ
Eat Rice and Noodle นะครับ
ค่ะ
เป็นร้านที่แบบ
อืม ครับ
เหมาะกับมาทานอาหารจานเดียวแบบอิ่มเลยแล้วก็แบบว่าอร่อยมากๆ
ด่วนๆเนาะ
อย่างอันนี้เป็น
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เกลือฮิมาลายันครับ เนื้อปูก้อนผัดข้าว
คือยังไงคือเขาใช้เกลือ
และเห็นว่า
ใช่ครับ
หิมาลายามาผัดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นเกลือแบบเกลือพิเศษเลยครับก็
แต่นี่
นี่ฮะอันนี้อะไรครับพี่
คือของผมที่เขาล่ำลือกันมาว่าอร่อยมากครับเกี๊ยวกุ้งกรอบผัดไทยรสเด็ดครับ
คือแต่ต้องบอกว่านอกจากอาหารเขาจะแบบว่าแบบดูดีแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาห่วงใยสุขภาพด้วยนะอย่างพวกผัดทุกอย่างเขาจะใช้น้ำมันรำข้าวผัดด้วย
โห
อืมจะบอกว่าของทะเลเขาสดมากเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นปูแบบชิ้นใหญ่มากกุ้งคือใหญ่มากแล้วก็
โอเค โห อร่อย
เส้นใหญ่ร้านหน้ากล่องจอยเคยบอกว่าเส้นกรอบมากค่ะแล้วรสชาติก็อร่อยเลยอ่ะ
ครับ อืม นี่ถามก้าวดีกว่าว่ามาแบบตั้งหลายร้านเนี่ยก้าวยังสู้ไหวยังกินได้อยู่เลย
อืม
ครับ
แสดงว่าเป็นคนกินเก่งมากเหมือนกัน
ครับ
ร้านอาหารหรือว่าอาหารประเภทที่เราชอบคืออะไรครับผม
อาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
ชอบไหมครับปลาดิบหรือว่าเป็นข้าวปั้นอะไรเงี้ยกินได้หมดเลยครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตามไอจีของน้องก้าวใช่ไหมคะจะเห็นว่าน้องก้าวจะแบบว่าชอบโพสต์อยู่สองอย่างในที่เห็นเลยนะก็คือ
ก็ ครับ อืมครับผม
คือ
ดนตรีกีตาร์
ครับ
กับการออกกำลังกาย
ใช่ครับก็อย่างกีตาร์นี่ก็คือผมเป็นคนที่ทำวงอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็เล่นกีตาร์นี่ก็เล่นมาตั้งแต่
ค่ะ
ครับ
เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะชอบอยู่แล้วชอบฟังเพลงด้วยชอบเล่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของกีฬาอย่างเงี้ยครับผมก็ชอบเหมือนกันชอบเล่นแบบฟุตบอลหรือเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นใช่
ค่ะ
ครับผมคนเล่นบาสนี่หน้าตาดีทุกคนเลย
ทำไมคะเต๋อ
ถูก
นะครับพี่
คนเล่นบาสคือหล่ออันนี้คือเขาวิจัยกันมา
ไม่บางทีมันก็มียกเว้นนะคืออย่างก้าวหน้าตาดีเนี่ยจริงแต่ว่าเต๋อมันก็โอเคอ่ะ
อเล็กก็เล่นบาสนะ
แล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วไงอ่ะ
อเล็กก็เล่นบาสเนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณฮาร์ท
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ก้าวกับเต๋อชอบกันใหญ่เลยค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะแล้วคราวนี้นะคะเราก็มีกิฟเซตซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์ค่ะคัดจากถั่วเหลืองอย่างดีหมักโดยวิธีธรรมชาติมอบให้ค่ะ
ขอบคุณคุณจอยมากเลยครับ
ค่ะ
สำหรับแฟนๆรายการเปรี้ยวปากนะครับถ้าอยากทานอาหารจานเดียวอร่อยๆวัตถุดิบคุณภาพดีนะครับสามารถแวะมาได้ที่ร้าน Eat Rice and Noodle ที่ชั้น B emquatier นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ อร่อยแน่นอนเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะน้องออนมีเมนูพิเศษรออยู่จะเป็นเมนูอะไรไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ไม่ได้ออกไปไหน คุณแม่ออนเลย request อยากทานขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ ตอนนี้ออนกำลังโขลกเครื่องแกงอยู่ค่ะ โดยการใช้น้ำพริกแกงป่ากับกระชายโขลกเข้าด้วยกัน ทีนี้ออนจะเปลี่ยนเมนูน้ำยาป่าธรรมดาธรรมดาให้ดูแปลกใหม่แถมสะดวกขึ้น ด้วยการใช้เนื้อปลาทูน่า โดยเลือกใช้เนื้อปลาทูน่าแซนด์วิชในน้ำเกลือที่เป็นชิ้นเล็กๆ มาโขลกให้ละเอียดฟูค่ะ โขลกให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปละลายในน้ำเดือดค่ะ ใส่เครื่องแกงนะคะ ลงไปละลายในน้ำเดือดค่ะ พอเครื่องแกงของเราละลายแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อปลาทูน่าที่เหลือตามลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็รอเดือดอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟเลยละค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับผักสดบอกได้คำเดียวว่าอร่อยฟินแน่นอน รับรองว่ามีเบิ้ลอีกชามค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาไปหาร้านอร่อยนอกครัวกันแล้วค่ะ ช่วงอร่อยต้องลองกับข้าวไทยตราพันธุ์ดีวันนี้นะคะออนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กำแพงเพชรนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องกล้วยไข่ออนก็เลยว่าจะซื้อกลับไปติดไม้ติดมือฝากพี่จอยพี่เต๋อซะหน่อยดีกว่าค่ะ นี่ได้ของฝากติดมือมาแล้วนะคะ ท้องก็ร้องหิวพอดีเลยละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปหาร้านอร่อยเด็ดประจำจังหวัดกำแพงเพชรทานกันดีกว่า ตามออนมาได้เลยแถวนี้ออนเชี่ยวชาญมาเลย ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยออนพามาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลาชื่อดังของที่นี่นั่นเองแหละค่ะและต้องบอกว่าที่นี่นะคะ ไม่ได้เด็ดแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือเท่านั้นค่ะยังมีเมนูอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นนี่เลย ปีกไก่ยัดไส้นั่นเองค่ะ ความพิเศษของที่นี่เนี่ยคือเขาเลาะเอากระดูกออกยัดไส้ด้วยหมูนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะที่หมักเป็นอย่างดีด้วยโอ้ย
ครับ
สวัสดีค่ะพี่เนีย
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษของทางร้านนะครับผมจะเป็นซุปเปอร์เป่าปากครับเป็นขาไก่ตุ๋นมาจนเปื่อยนะครับ
ค่ะ
ตุ๋นประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ
โอ้
ครับผม
ก็เรียกว่าเข้าเนื้อเลยทีเดียว
ใช่ครับผมแล้วก็มันจะไม่ติดกระดูกอะครับ
ค่ะ มันแซ่บมากถ้าใครชอบเมนูแซ่บนี่คือ
ใช่
นี่คือทีเด็ดเลยคือทานแล้วต้องเป่าปากเพราะมันแซ่บมากนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
มาในส่วนของอส่วนกันบ้างดีกว่านะคะ
ส่วนครับผม
คือต้องบอกว่าเป็นหอยที่ชิ้นใหญ่มากนี่คือคัดพิเศษมาเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ผสมแป้งพิเศษมานะครับผมจะมีความเหนียวนุ่มของอส่วนนะครับ
ค่ะ คือถ้าจะให้ดีคือต้องทานทั้งแป้งทานทั้งตัวหอยเลย
ใช่
มันนุ่มมากแล้วคือมันรู้เลยว่ามันสดมากแถมที่ตัวแป้งก็มีรสชาติด้วยเหมือนกันยิ่งได้ทานกับข้าวสวยนะคะ
ครับ
ที่ทางร้านพิถีพิถันในการคัดเลือกใช้ข้าวพันธุ์ที่ดีจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยยิ่งทำให้เมนูนี้นะอร่อยลงตัวมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ อร่อยแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะออนก็มี gift set จากข้าวไทยตราพันธุ์ดีมามอบให้ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณน้องออนมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืดตราคาเนชั่น
เพื่อที่ยังไม่รู้ว่าใคร ใครที่มันกำลังชอบเธออยู่ เพื่อที่ยังไม่รู้ เลยร้องเพลงบอกเธอนั้น ว่าใจฉันกำลังรักเธอ
โอ้โห
มากเลยอ่ะ
เฮ้ยสุดยอด
นอกจากพอแล้วทุกคนน่ารักสุดๆเลยอ่ะ
เยี่ยมมากแต่เก็บอาการนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เรา
ไม่นี่จากใจเลยนะ
ใช่ดูกรี๊ดกร๊าดเด็กหนุ่มมากเลยอ่ะ
ไม่คือแบบเขามีความสามารถมากเลยนะคะ วง Sleep Runway ค่ะ
ครับเอางี้ดีกว่าให้ Sleep Runway แนะนำตัวกันแต่ละคนเลยว่าชื่ออะไรเล่นเครื่องดนตรีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องครับผม
ปอนครับผมครับ มือกลองครับผม
คชาครับเป็นมือคีย์บอร์ดครับแล้วก็ร้องด้วยครับ
ปื้มครับมือเบสครับผม
ครับผมเจครับมือกีตาร์ครับ
โอ้
โอ้ Sleep Runway นั่นเอง
ใช่แล้วเมื่อกี้เพลงเพอมากเลยนี่ก็คือเพลง
เผื่อเธอยังไม่รู้ครับ
โอ้ น่ารักมาก ๆ เลย แต่ว่าตอนนี้เล่นดนตรีไปอาจจะหิวใช่ไหมคะ คือพี่จะบอกว่าพี่ได้เตรียมอาหารไว้ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองว่าอร่อยทุกเมนูเลย
มีของเราด้วยปะ
ไม่มีสิเดี๋ยวเต๋อไปช่วยเขาเสิร์ฟนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญในห้องอาหารได้เลยค่ะ
นี่ ว้าวว้าวว้าว
น่าทานไหมคะอาหารที่เตรียมไว้ให้
สุดยอดเลยครับผม
แนะนำมันก่อนเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ ร้านแชมบายชองมิเชลโลลองนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะจะเป็นอาหารฝรั่งเศสนะคะ ระดับมิชลินสตาร์ด้วยนะคะ โดยเชฟชองมิเชลโลลองค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่ครับ ดูอาหารที่อยู่ตรงหน้าดูอลังการน่ากินมากทุกอย่างเลย อันนี้คือหอยกาบในเจลลี่นั่นเองครับ แล้วก็จะมีซอสครีมหอยเม่นด้วย
สำหรับจานนี้นะคะน่าทานเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นทูน่าทาท่าค่ะ แล้วก็ซอสที่เป็นนี่ก็คือเป็นซอสโฟมแตงกวาแน่นอนว่าต้องสดชื่นเนื้อเหมาะกับหน้าร้อนค่ะ
แต่ผมสนใจเจ้าชิ้นนี้มากเลยฮะ
อะไรไหนครับ
เขาบอกว่ามันเป็นนกพิราบย่างกระทะ
ใช่ครับ
เอาไหมอะลอง
จริงๆมันเป็นอาหารของทางฝรั่งเศสนะครับ นี่คือหอยทากนี่จริงๆทางฝรั่งเศสเขาจะนิยมทานกันมากเลยจะมีหอยทากนกพิราบอะไรพวกนี้
และในส่วนของอันนี้นะครับเป็นปลากระพงขาว ลมควันคาเวียร์ซอสนะครับผม ซึ่งแบบว่าเป็นเมนูแนะนำของที่นี่เลยครับผม
ลองชิมเลยนกพิราบใครชิมแล้วเป็นไงบ้างชาเป็นไงบ้าง
จะได้ความมันก่อนเลยฮะ
ครับ
เคยทานไหมอะนกอะ
ไม่เคยครับปกติเคยแบบ เนื้อนกกระจอกเทศเราคุ้นเคยกันดีแต่นกพิราบนี่ครั้งแรกรสสัมผัสคนละอย่างกับหลายๆเนื้อที่เราเคยทาน
ทูน่าทาท่าครับอร่อยมากคือมันจะได้กลิ่นได้รสของแต่ความเป็นแตงกวา
ใช่
ด้วยความที่ซอสมันเป็นพรมแตงกวา
ใช่ค่ะสดชื่นเนาะ
ใช่
จะแบบเปรี้ยวนิดๆเคยทานหอยทากมาบ้าง
เคยทานไปแล้ว
ก้าวทานแล้วใช่ไหม
ทานแล้วครับผม
เป็นไงบ้าง
เหมือนข้างในมันจะมีชีสด้วยนะครับ
เคยทานหอยทากมาก่อนป่ะครับ
ไม่เคยครับนี่ครั้งแรก
นี่ครั้งแรก
แต่จะบอกว่านอกจากอาหารอย่างเครื่องดื่มเนี่ยก็อร่อยมากค่ะเป็นช็อกโกแลตโคลาด้านะคะก็ใช้ช็อกโกแลตที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะแล้วก็เพิ่มความหอมมันกลมกล่อมนะคะด้วยครีมเทียมพร่องไขมันคุณภาพดีที่ทางร้านไว้ใจใช้ตั้งแต่แรกเลย
อร่อยไหมอร่อย
ตรงๆคืออร่อยทุกอัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโหวตเข้ามาค่ะคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะแล้วก็2สายแรกค่ะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะจะได้ voucher มาทานที่ร้านนี้ฟรี 1,500 บาทค่ะ
และอีก5สายถัดไปนะครับรับ voucher จากร้านอาหารในศูนย์การค้าเมกะบางนามูลค่า 1,000 บาทครับ คุณมารีนครับโอ้โหอร่อยมากและร้านก็สวยมากเลยนะครับอร่อยขนาดนี้นะครับผมมี gift set มามอบให้คุณมารีนนะครับสังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่นครับ
Thank you very much คุณเตอ and thank you for coming and visiting J'aime by Jean-Michel Laurent. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากจะบินขึ้นไป ต่อให้รู้ไม่มีอะไรบนนั้นแค่ได้ลองแค่ได้ทำอะไรสักอย่าง ก็ยังดี
นี่ครับถามดีกว่าว่าเรารวมตัวกันได้ยังไง
มันคือหนึ่งหนทางใหม่ๆ หรือหนึ่งกิจกรรมใหม่ๆ ที่เราเฮ้ยเราอยากลองทำเหมือนกันเพราะตอนเด็กๆเราก็อาจจะมีความฝันคล้ายๆกันคือก็อยากมีวงดนตรี ผมว่ามันน่าจะน่าสนุกดี
แล้วพอมารวมตัวกันได้เรียบร้อยปั๊บทำไมถึงต้องเป็น Sleep Runway คะ
มันมีความหมายเรื่องของเกี่ยวกับความฝันอะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อเราจะฝันเราต้องนอนก่อนนะครับ ก็เป็น sleep ไปก่อน แล้วก็รันเวย์มันก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับแบบเครื่องบินอะไรเงี้ยที่ผมว่าถ้ามันเป็นอะไรที่บินได้เนี่ย ผมรู้สึกว่าโหงวเฮ้งมันดีอะครับ วงเราจะได้ไปได้ไกลๆ
เกี่ยวข้องด้วยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
Sleep Runway Sleep Runway
โอเค
ได้นะ
พี่มันสี่คำครบ
รู้สึกว่ามันมี power นะ มันเป็นพลังแห่งความฝันนะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Sleep Runway ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณครับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับ เรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปากเช็คอิน สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ามาเช็คอินกับนักร้องหนุ่มเจ้าเสน่ห์ตุ้ยเกียรติกมลที่จะพาคุณไปสลัดความเหงาแบบแซดๆและฟินเวอร์ไปกับร้านอาหารสุดอินเทรนด์ห้ามพลาดเลยนะคะ